ว้ายมันเดี๋ยวนะ ฉันได้ยินบางคนอยู่ในห้องข้างๆ เดี๋ยวมันอะไรเนี่ย สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องปอเกเร เกมเมอร์เลือดใหม่ หัวใจ LGBTQ นะครับวู้ เอาละจ้า ตอนนี้มาเจอเกมหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยบน Steam ทุกคน เขาชื่อว่าเกม Stories to Tell โดยชื่อตอนนะเขาก็มีชื่อว่า Grey Wild Stay นะจ๊ะ โดยการที่เราเนี่ยจะเป็นเด็กคนหนึ่งหรือใครบางคนที่มาอาศัยอยู่กลางป่ากลางเขา แล้วก็ไม่มีคนอยู่ด้วย แถมต้องมาอยู่ในบ้านหลังสีแดงหลังนี้ แล้วที่เด็ดที่สุดคืออะไรรู้ไหมทุกคน คนสร้างเกมนี้เป็นเด็กอายุ 15 จ้า แต่ภาพเกมสวยมาก แต่แอดคิดว่าน่าจะเป็นการสนับสนุนจากครอบครัวนะ ถึงมีเกมที่ออกมาภาพสวยงามขนาดนี้ ไม่รอช้า เราไปท้าทายความหลอนนี้กันเลยดีกว่าจ้า ไปกันเลยกด play เลย Oh my gosh มีเนื้อเรื่องข้างล่างที่แอดก็อ่านไปแล้วเมื่อกี้นะจ๊ะ เขาบอกความยาวของเกมอยู่ประมาณราวๆ 15-20 นาที มันจะเป็นยังไงนะตื่นเต้นไม่ไหว ฉันชื่อว่า Seabass on the internet ฉันอยู่บนอินเทอร์เน็ตเหรอ แล้วฉันก็มีฝันร้ายในฤดูร้อนน่ะเมื่อปี 2023 ที่ผ่านมา ฉันจำมันได้ติดตาเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนั้น กลางป่าเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น แล้วนั่นแหละ คือที่ที่ฝันร้ายเริ่มต้นขึ้น พิมพ์คำว่า begun ผิดอะแก <laughs> ฝรั่งแบบใดนะจ๊ะพิมพ์ภาษาอังกฤษผิดแหมก็เหมือนคนไทยก็อาจจะพิมพ์ผิดได้บ้างอะแซวเสร็จปุ๊บ เรามาสวมบทเป็นคนใช้ชีวิตกลางป่ากันเลยดีกว่า ฉันกำลังหาประสบการณ์ที่จะได้อยู่กลางป่ากับทุกคนน่ะ ป่าไม้เดียวกัน <laughs> เสียรักไหมนะ โอเค ฉันเห็นนะว่าบ้านหลังนี้ใช่ไหม แล้วหลังนี้มีทำเพื่อเหรอจ๊ะ อันนี้คือบ้านของเพื่อนบ้านเราเหรอทุกคน คือพอดีแอดเป็นพวกชอบเผือก อุ้ย อุ้ย เอ้า มีไฟฉายด้วยเหรอ อ๋อ โอเค โอเค ฉันเข้าห้องน้ำได้ไหมอะ <laughs> เปิดไว้มันแอบดูหลอนๆไหม บ้านหลังนี้ป้าเข้าได้ไหม เฮ้ย เราเดินเข้าไม่ได้มันติดอะ โอเค เราไปบ้านหลังนู้นเลยกันแล้วกันนะทุกคน เอาละจ้า มาถึงหน้าบ้านกันแล้ว แอบส่องก่อนได้ไหมว่าในบ้านเป็นยังไง <laughs> กลัวเปิดเข้าไปแล้วตุ้งแช่ทุกคน อุ๊ย ประตูมันล็อกเนี่ย กุญแจน่ะอยู่ในใต้กล่องอุปกรณ์เหรอ โอเค อ้าว แล้วฉันจะออกไงวะเนี่ย อ้าว อ๋อ ข้อความมันขึ้นเราก็นึกว่าต้องกดแหม่เนาะ ทางนี้ป้ากล่องอุปกรณ์อยู่ไหนคะ เฮ้ย กล่องอุปกรณ์อยู่ไหนเนี่ย
ฉันอยู่แถวนี้นะหาฉันสิอีตาถั่ว
อ้าว อีห่า โอเค ตรงนี้ละมั้งทุกคน มันไม่มีอะไรแล้วว่าแถวนี้แล้วมันไปไม่ได้ไงประเด็น เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ มีเครื่องปั่นไฟแล้วก็มีวิทยุสื่อสารแถวนี้ แต่ทำไมเอามาอยู่นอกบ้านวะเนี่ย อุ๊ย ตกใจนึกว่าเห็นหัวคน บอกอยู่ใต้กล้องอุปกรณ์ ข่อยสิก็ทำอย่างงี้แล้วนะ เลื่อนกล้องออกไป แล้วเราก็ได้กุญแจมา เดินไปเดินมาแล้วมันเสียวๆหลังไหมทุกคนแก ฝนตกแบบนี้มันน่าทำอะไรอะ <laughs> ตุ๊กแจ <laughs> รอเล่น เฮ้ย ประตูติด ประตูบั๊กตะกี้แอดติดประตู อุตส่าห์จะตุ้งแช่ก็ตกใจก่อน เอ๊ะ ฉันจำได้ว่าฉันเนี่ยเดินตรงมาที่ประตูแล้วก็ moment อะไรอะมี moment อะไรบางอย่างที่ step inside อะไรจากด้านในเหรอ ฉันต้องการที่จะใช้ห้องน้ำอ๋อ ก่อนที่ฉันเนี่ยจะ had throw out the trash ประมาณว่านี่คือกำลังเล่าเรื่องแล้วกูต้องเล่นเป็นมึงในความเล่าเรื่องของมึงอีกทีนึงสินะคะ โอเคค่ะ เรายังเก็บถุงขยะ เฮ้ยเก็บได้แล้วนี่ อ้าว กดเก็บถุงขยะได้นะ โอเค แต่เขาบอกอย่าเข้าห้องน้ำก่อนอะอ่ะโอเคในเข้าห้องน้ำก่อนก็ได้ว่ะ เอ้ย ทุกคนดูสิในกระจกอะมันมีเงาดำๆตรงนั้นอะ <laughs> คิดว่าแอดจะเล่นมุกเดิมใช่ไหมล่ะมุกที่บอกว่าตัวละครตายแล้วไม่มีเงาในกระจกอะมันซ้ำซากไปเลยทุกคนเราต้องเล่นมุกใหม่ เข้าห้องน้ำไงหรอ กดอะไรอะ เฮ้ย อุ๊ยอุ๊ยเราลอยบนชักโครกได้พระเจ้า ตัวละครเราลอยได้นะ เข้าห้องน้ำไม่ใช่เข้าตรงนี้หรอ ดูเหมือนว่าแอดจะเข้าห้องน้ำไม่ได้แล้วอะเราต้องไปหาถุงขยะอีกอันหนึ่งซึ่งตะกี้ก็ลองเดินส่องแถวนี้หมดแล้วอะไม่เจออะทุกคน แสดงว่ามันต้องอยู่ข้างบนแน่ๆอีกถุงหนึ่ง แล้วดูบรรยากาศบ้านนี่โคตรวังเวงเลยกูอยู่คนเดียวเนี่ย ฮะ ฮัลโหล เฮ้ย สวัสดี เซรีเฮฮะจะไอ้ฉันเจอถุงขยะแล้วนะ <laughs> ดีดามากไม่กลัวอะไรเลย <laughs> ไม่นะ มีใครอยู่ข้างนอกไหม เฮ้ยแต่มันเงียบมากเลยอะ แล้วคือห้องนอนแบบใดทุกคนไม่มีสวิตช์ไฟเลยเว้ย แล้วเราจะเปิดไฟตรงไหนวะเนี่ย ฮะ หรือมันไม่ออกแบบให้บ้านมีไฟ แต่ตะกี้แอดจำได้ว่าเขาบอกว่าถุงขยะ2ถุงนะ What the fuck แล้วเนี่ยดูดิเข้ามาแล้วเจอสมุดร่วงนี้มันก็ไม่แปลกใจไงวะ เห็นตั้งแต่เมื่อกี้แล้วแหละ แต่ไม่ได้ทักอะ แล้วไม่เข้าห้องน้ำอ้าย <laughs> นึกว่าประตูปิดเอง คือจะให้ตัวละครฉี่อะแต่ไปเก็บถุงขยะก่อนอะ โอเค อีไอ้
ตายมึงสิเชี่ยตกใจหมดเลย
กูเซ็นเซอร์เองก็ได้ไม่ต้องตัดต่อ <laughs> อ่านปากนัชชานะคะ อีกรอบอีไอ้นะคะทุกคน
จะเริ่มได้ยังล่ะฮะกูยืนรอนานละ
ไม่นะมึงเป็นใครเนี่ย อยู่ดีๆแม่งมาเดิน โอ้โหพุ่งมาหน้าบ้านมาจากไหนหรอ เอารู้หักคอได้ด้วยแกน่ากลัวมาก เฮ้ย ผู้ชายหมายถึงคนนี้ใช่ไหม รู้ว่าเป็นผู้ชายค่ะ ขอโทษนะคุณเป็นใครเนี่ย สวัสดี ฉันกำลังดูแลอยู่แถวๆนี้ แล้วก็ฉันก็เป็นนักสืบนะจาก Greyville Police Station ออกมาจากสถานีตำรวจด้วยแล้วเป็นนักสืบใช่ไหม ตัวละครเราก็บอก อ๋อเหรอจะได้เป็นผัวฉันไหมเนี่ยใจเย็นนะ
เดี๋ยวแกฉันก็เป็นพวกเดียวกับแกนั่นแหละค่ะ
Detective ก็บอกว่าคุณเคยเห็นข่าวอะไรบ้างหรือเปล่า ฮะ ก็ไม่เห็นนะ ทีวีก็ปิดอะไม่ได้เปิดอะพอดีพวกเรานะมีปัญหากับคนคุกบางคนหรืออะไรแบบนั้นอะฮะ มีคนคุกเหนียวจากคุกเหรอ เดี๋ยวทุกคน แล้วมึงมาบอกกูแล้วมึงไม่ช่วยเฝ้าแถวนี้ให้กูมึงอยู่บ้านหลังนู้นปะแล้วเขาก็บอกว่าพวกเราเนี่ยเห็นครั้งสุดท้ายในป่า เฮ้ยและตอนนี้กำลังอยู่ในระหว่างการค้นหาด้วยนะ ยังไงก็ระวังตัวด้วยนะครับทำไมพล็อตมันคุ้นๆเลยวะเนี่ยเหมือนเกมอะไรที่แอดเคยเล่นก่อนหน้านี้ทุกคนแล้วเขาก็บอกว่าบอกให้ฉันรู้เมื่อคุณเนี่ยต้องการความช่วยเหลือนะฉันน่ะอยู่รอบๆนี้แหละ ถ้าคุณไม่ตายหาซะก่อนนะคะคุณนักสืบ คุณนักสืบ มึงต้องอยู่เป็นเพื่อนกูนะเพราะมึงเป็นสเปคกูมากเลยทั้งมีหนวดตัวสูง <laughs> ใจเย็นนะนักสืบบอกกูมาทำคดีกูไม่ได้มาเป็นผัวใครอะไรเงี้ย ไม่เป็นไรตอนนี้ไม่มีใครอยู่คุณนักสืบสามารถเป็นผัวได้นะคะ <laughs> ใจเย็นนะ คนดูบอกมาช่องนี้เพื่อมาช่องนี้เพื่อเป็นผัวแอด <laughs> ใจเย็นนะกูทิ้งขยะเสียงดังมากแม่ เฮ้ยมึงไปแล้วเหรอเดี๋ยวก่อนดิมึงไปเร็วจังล่ะกูทิ้งขยะเสร็จแล้วเฮ้อไม่มีใครอยู่กับเราแล้วเราสืบเปิดประตูทิ้งไว้ด้วยอ่ะ โอเคไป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  อ่ะแล้วนะกูต้องทำไงต่อวะเนี่ย กูต้องเข้าห้องน้ำไหมกูยังติด quest เข้าห้องน้ำอยู่เลย อ๋อทิ้งขยะก่อนได้แล้วเราก็ฉี่ไง เสียงฉี่นี่แบบ เหมือนรดน้ำต้นไม้เลยเนาะ <laughs> ล้างมือไม่ลูกเผื่อจะไปกินข้าวหลังจากที่ฉันเสร็จกิจทุกอย่างในห้องน้ำฉันก็จะไปทำงานในห้องที่คอมพิวเตอร์ของฉันนะ โอเค homework นี่การบ้านใช่ไหม แสดงว่าตัวละครเรายังเด็กอยู่นะทุกคน โอเคนี่ห้องเราหรือเปล่าเพราะว่าห้องนี้มันล็อกไว้อะอาจจะเป็นห้องพ่อแม่ของเราก็เป็นได้นะเพราะฉะนั้นเราต้องไม่รบกวนห้องพ่อแม่นะจ๊ะเผื่อเขาก็มี something ทิ้งถุงยา ทิ้งแบบขยะไว้ก็ได้ทุกคนนะจ๊ะโอเค เอาล่ะเราปิดประตูดีกว่า เดี๋ยวมึงช่วยให้กูเปิดไฟห้องได้ไหมมันมืดมากเลยแม่ อะ ทำไปตามเนื้อเรื่องก่อนไม่รู้จะเจออะไร เที่ยงคืน42ฉันได้ยินเสียงจากข้างล่างแต่เสียงมันเหมือนเคาะประตูหน้าห้องกูเลยนะระหว่างที่ฉันกำลังจะทำการบ้านเสร็จแล้วฉันต้องไปเช็คน่ะ เฮ้ยเสียงเสียวมากเลยแก ไอ้นักสืบมึงมาเช็คบ้านกูอีกปะเนี่ย ปิดประตูก่อน เราจะได้แบบ ตัดปัญหาว่าจะมีใครเดินออกมาจากชั้นบนไง มีแต่ชั้นล่างแล้วทุกคนตอนเนี้ย เฮ้ยแก ห้องน้ำกูปิดแล้วกูจำนะ ว้าย ประตูหน้าบ้าน ฉันไม่รู้ว่าทำไม แต่ว่าฉันจำได้ว่าประตูหน้าฉันปิดสนิทแล้วแล้วข้างล่างคือไฟมึงปิดหมดเลยมันอยู่ในห้องน้ำปะ โอ้ my god เราเสียงทำนองน่ากลัวมากแม่ เอาแล้วไงเอาแล้วไงมึงกูเช็คห้องน้ำก่อนละ เฮ้ยแต่ห้องน้ำเปิดไม่ได้อ่ะมันไม่ให้กดอ่ะ อะไรเหรอ <laughs> เสียวหลังเวอร์ เฮ้ย ห้องน้ำกูเข้าไม่ได้หนึ่ง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันเกิดอะไรขึ้นแน่ๆ เอาล่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเช็ครอบๆบ้านก่อนนะทุกคนนะ ทุกอย่างก็น่าจะปกติดีนะ นี่ อุ๊ย มีค้อนด้วยอะ มีค้อนให้เราทุบหัวกะโหลกฆาตกรใช่ไหม เดี๋ยวกูต้องเช็คหน้าบ้านหมายถึงกูต้องออกไปข้างนอกด้วยเหรอ อ้าว แต่เราเปิดไม่ได้นะ ประตูคือปิดแล้วปิดเลยทุกคน มันก็ขึ้นข้างบนปะ แต่ตัวละครไม่เห็นพูดเป้าหมายให้แอดเลยอะ กลับขึ้นห้องนอนไม่มารออยู่ในห้องนอนแล้วปะเนี่ย <laughs> เฮ้ย โถเอ้ย สวัสดีจ้ะ ดีจ้ะ ไม่มีอะไรนี่ นั้นเราทำการบ้านต่อได้ใช่ปะ เฮ้ย ตัวละครแอดติดอะ ฉันจำได้ว่า sink turning on ฮะ ซิงค์เปิดน้ำ ฉัน had to check before finishing my homework ก่อนที่ฉันจะเสร็จการบ้าน คือเปิดน้ำทิ้งไว้เนี่ยนะ จริงดิ กูไม่เชื่อมึง มันแปลกๆนะ ซิงค์ในครัวปะ <laughs> มันเดินอ้อมทางนี้แล้วทุกคนไม่นะ <laughs> แล้วนักสืบมึงไปไหนวะ พระเจ้า น้ำล้นเลย นึกว่ามันจะมาตรงนี้ แต่มาตรงนี้แบบเงยนะ <gasps> เสียงปิดประตูในบ้าน เฮ้ย แล้วปิดห้องน้ำทำไมอ่ะ กูไม่เช็คได้ไหม กูขึ้นไปทำการบ้านได้ไหม ไม่ได้ เราต้องกล้าทุกคน เราต้องหน้าด้าน อ้าว แต่เปิดไม่ได้เว้ย ดีแล้ว ดีแล้ว กูไม่อยากเช็คพอดีเลยแหละ มึงหยุดนะ เนี่ยเริ่มน่ากลัวแล้ว มันหลอนนะทุกคน โอเค เราทำการบ้านต่อได้ปะ โอ๊ย ตายแล้วหน้าชาไปหมดเลยอะ หยุดนะ โอเค ระหว่างที่ฉันกำลังทำการบ้าน the generator switch off ไฟดับ เพราะว่าเครื่องปั่นไฟพังอะแก เราต้องไปเปิดด้วยนะ มึง อีห่า หอยหลอด หอยดอง หอยทอด มีหอยอะไรอีกทุกคนนำเสนอมาดิ หิวไหม แล้วห้องน้ำกูเปิดด้วย เมื่อกี้มีคนปิดห้องน้ำให้กูด้วย ระบบอัตโนมัติมั้ง มึง กลืนน้ำลายแล้วหนึ่งตอนเนี้ย เอาดีๆ ออกไปนี่จะโดนวิ่งไล่ไหม สวัสดีคุณตำรวจ คุณนักทรงนักสืบ ปิดประตูแล้วหนึ่ง มึงทำไมไฟบ้านกูดับ <laughs> กูจ่ายค่าไฟตลอดนะ เดี๋ยวเอาใบแจ้งค่าไฟมายืนยันก็ได้ ตายแล้วแล้วมันแบบฆาตกรแม่งหนีมาในป่าด้วยมึง โอ้ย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 ใช่ใช่ใช่นะ หยุดนะ หยุดนะ มึง โอเค Need gasoline to start the generator ฮะ ต้องการเชื้อเพลิงด้วย ฉันจำได้ว่า gasoline อยู่ closet in my room มึงเดินไปเดินมาหนึ่ง อีห่า กูโดนแน่เลย รอบนี้ทุกคน มันบอกว่าเก็บแก๊สโซลีนไว้ในตู้เสื้อผ้าอ่ะ เราต้องเดินกลับไปด้วยกัน แอดไม่ตัดข้ามเด็ดขาด อ้ายกูกรีดรอแล้วหนึ่ง ปิดประตูก่อน เฮ้ยจะร้องไห้ อ้ายตายแล้วลุ้นมากเลยแม่ โอ้ย ตู้นี้ปะ มึง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนี่ โอเค แอดกูหัวใจวายตาย <laughs> เป็นเกมที่มันรู้อยู่แล้วว่ามันต้องมีอะไร แต่เรายังไม่เจออะไรแบบจะๆอะเจอแต่ประตูปิดเอ่ย คนเปิดน้ำแท้งเอ่ย ไฟดับเอ่ย กูว่าแล้วมันแปลกๆที่มึงตั้งทุกอย่างไว้นอกบ้าน มึงจะล่อกูออกไปใช่ไหมไอ้ฆาตกร ฉันมีทางเลือกให้แกนะ แกจับฉันทำเมียดีกว่า ฉันจะได้ไม่ตายด้วยนะ และแกก็จะได้เมียหน้าตาดีๆไปคนหนึ่ง <laughs> เสียนะ โจรมันคงไม่อยากได้ ไม่นะ แง่ๆอ่ะ เอาแล้วนะทุกคนนะ เอาแล้วนะ ฮึบ โอเค เปิดได้ยัง เอาแล้วนะ ขาออกนี่กูโดนแน่เลยเนี่ย กูว่ากูโดนแล้วแต่กูก็รับไม่ทัน อีห่ามึงเป็นนักสืบหรือมึงเป็นนักตุ้งแช่วะนี่อีห่า You scare me คุณทำฉันตกใจไอ้ฆาตกรที่ออกมาคือมึงแหละ มึงจะทำกูตายตรงนี้อีห่าฉันขอโทษที ฉันไม่ได้ตั้งใจจ้าทุกเกมแหละมึง มุกเดียวกันหมดเลยอีห่า By the way ยังไงก็ตามที คุณมาทำอะไรข้างนอกตอนนี้น่ะฮะ ก็บ้านไฟกูดับไงอีห่านี่แหละ กูจะพูดอย่างนั้นแหละ โอ้ฉันเข้าใจแล้วIs there any news about the killer ได้ข่าวอะไรเกี่ยวกับนักคนฆาตกรไหมเดี๋ยวทำไมเปลี่ยนคำเป็นจากคนหนีออกจากคุกเป็นฆาตกรล่ะคะ ยังไม่มีนะแต่เรามีหน่วยลาดตระเวนบางส่วนในพื้นที่กำลังอย่างแข็งขันนะ โอเคจ้า ขอให้แข่งขันต่อไปแต่มึงไม่ต้องมาแข่งขันแถวๆบ้านกูบ่อยนะ ถ้าเกิดมึงมาแบบนี้ไม่ต้องมาค่ะ มึงเดินมาก็ได้ดีๆก็ได้อยู่อย่างปลอดภัยนะครับ กลับบ้านแล้วก็พักผ่อนเอานะ ขอบคุณนะคะ <sighs> กูจะบ้าตาย เอ๊ะ ตี 3ฉันตื่นมาเพราะว่า มีเสียงดังข้างล่างอีกแล้วมึงในห้องน้ำอีกแล้วอะในห้องน้ำหลายรอบแล้วนะ ฉันจะต้องไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น เฮ้อมึงไม่ต้องสงสัยเยอะก็ได้ มึงติดต่อ เออจริงๆอะทำไมไม่ขอเบอร์นักสืบมาวะ เนี่ยมึงมีโทรศัพท์มึงไม่โทรหาตำรวจ กูว่านะมึงรอบนี้มึงน่าจะไม่รอดแล้วแหละจริงๆเอ้ยแต่มึงรอดมาเล่าเรื่องได้ก็น่าจะรอดปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยตายแล้วทุกคนห้องน้ำเปิดอีกแล้วอะ หยุดนะ เฮ้ย แล้วดูดิมันปิดม่านมาให้กูด้วยอีห่าลากเอ้ย ยังไงคะ ไม่เห็นมีอะไรเลย หรือว่าไฟดับอีกแล้วตะกี้แอดอ่านประโยคไม่หมดใช่ไหม เนี่ยมันไฟดับอีกแล้วนะเนี่ยใช่ไหมแต่พัดลมติดนี่ เดี๋ยวอะไรกันแน่วะเนี่ย เอาแล้วไง เอาแล้วไง มันก็มาหลบภายในบ้านกูใช่ไหม กูมีค้อนนะมึง มึงอย่ามาแย่งกูนะ แล้วพัดลมเปิดด้วยจ้ะ ทำไมพัดลมเปิดคะ แต่แปลกนะบ้านนี้ไม่มีสวิตช์ไฟไม่มีอะไรเลย มึงเปิดพัดลมยังไงก่อน โอเคทุกคน แอดคิดว่าเราต้องไปนอกบ้านแหละใช่ปะ กูว่าละ ฮัลโหลมึงอย่ามานะอีนักสืบ ตอนนี้กูกลัวมึงมากกว่าฆาตกรอีกอ่ะ <laughs> ผมมา ฮะ เดี๋ยวนะ ห้องน้ำที่ว่าหมายถึงห้องนี้ไม่ใช่ห้องในบ้านหรอ มันเป็นอะไรกับห้องน้ำเหรอโจรอ่ะเนี่ย ห้องน้ำบ้านเราก็มีปัญหา มากินขี้เหรอคะ <laughs> ใจเย็นนะ เอาแล้วไงเฮ้อมึงเอาค้อนออกมาด้วยได้ไหมเนี่ย โอ๊ยตะกี้เราเปิดห้องน้ำได้รอบนี้กูต้องเปิดมาเจอใครขี้อยู่ในห้องน้ำแล้วก็แบบตุ้งแช่กูไหมเนี่ย ฉันเปิดข้างๆได้ไหม อ้ายอ้ายอ้าย เฮ้ยขนลุกเลยอะแต่มันไม่ทำอะไรแต่ว่าเราต้องทำยังไงต่อคือ ทักทายมันหรือว่าเข้าบ้านเหรอ เฮ้ย คุณมาทำอะไรที่นี่เหรอฉันแค่ไม่มีอะไรน่ะ คุณหมายความว่าไงไม่มีอะไรฉันได้ยินเสียงดังขอโทษทีได้โปรดอย่าทำให้ฉันต้องแจ้งตำรวจด้วยความยุ่งยากนี้เลยนะ แล้วเขาก็เงียบ บ้าเอ้ย What the smell coming from นี่กลิ่นมันมาจากไหนเนี่ยไม่ใช่หรอกมันต่างกันมากเลยมันไม่ใช่กลิ่นที่ได้ทั่วไปจากห้องน้ำมึงไปยืนคุยกับมันมึงจะตายก่อนไหมเนี่ยอีห่ามึงไปไหม You know what คุณรู้อะไรไหมฉันจะไปแล้ว Good night คือ ปิดประตูให้ด้วยไหมกูอีห่าเอ้ยมึงไม่วิ่งตามกูใช่ไหม กูงั้นกูไปแล้วนะ ไอ้ห่าระแวงอะทุกคนมันมาอยู่แถวนี้แล้วใครไม่รู้มึงมายืนคุยกับใครก็ไม่รู้ที่แบบเป็นเจ้าของบ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้อีก <laughs> หันหลังแบบแหลกๆตอนนี้คือระแวงห้องน้ำในห้องตัวเองด้วย เอาล่ะนะแล้วทำไมมึงปิดไฟซะมืดตึ๊ดตื้อเลยวะเนี่ย โอเค เราต้องนอนต่อใช่ปะคือตัวละครไม่ได้พูดอะไรอะแต่ว่าบอกว่าจะมานอนงั้นก็นอนจ้ะ หยุดนะ ตี 4อีกแล้วอะ ผ่านไปชั่วโมงนึงก็ตื่นอีก It's what being a very strange night มันเป็นคืนที่แปลกมาก ใช่ ฉันตื่นมาก็พบว่าเสียงดังในห้อง the room next door ในแบบข้างบ้านอะ ไม่ใช่ room next door มันฮะ ว้าย ว้ายมันเดี๋ยวนะ ฉันได้ยินบางคนอยู่ในห้องข้างๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัน I get off the house as soon as possible. What the fuck? เดี๋ยวนะ Why? Why? คือกูออกเลยใช่ไหม อ้ายอ้าย กูไปแล้วว้าย The door was locked. I had to find another way to out of the house. I thought about finding something to could break my bedroom. กูรู้ว่ามีค้อนอันนึงอ่ะ กูรู้แค่นี้ ว้ายตายแล้วทุกคน อ้ายอ้าย กูทุบหน้าบ้านไม่ได้เหรอ ทุบกระจกตรงนี้ก็ได้ แง่มึงออกทางห้องน้ำก็ได้ไหม มึงทำไมต้องออกข้างบน มันล็อกประตูในบ้านได้ไงวะ กูงงมาก แล้วแม่งป่านนี้มันเข้าห้องกูแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยทุกคน <laughs> น่ากลัว ตัวละครบอกจะออกที่ห้องนอน มันกลายเป็นว่าเราต้องเลือกว่าจะออกทางไหนอะ เอาไงดี เอาวะแอดเชื่อตัวละครก่อน มึงปิดประตูไม่ได้หรอ เออออกดิว้าย ending 2-2 escape ending checkpoint คือแอดเล่นจบแบบที่2แสดงว่ามันต้องมีการจบแบบที่1คือเราอะต้องไปอยู่ในห้องนั้นใช่ปะ เอาแล้วไงมึง คราวนี้เรามาลองดูกันทุกคนจะตื่นเต้นกันแค่ไหน อ้า อ้า True ending ฮะฉากจบที่แท้จริงตรงไหนก่อนไอ้บ้านี่มันคนตะกี้เลยอะที่มันอยู่ข้างนอกบ้านใส่ชุดสีเหลืองแล้ววิ่งโคตรเร็วอะ นี่มันคือThis is how my nightmare ended นี่คือสิ่งที่แบบฝันร้ายของฉันจะจบยังไง ฉันโดนแทงแล้วฉันก็ตื่นขึ้นมา ฉันหวังว่ามันจะเหมือนแค่เกมเท่านั้น ถ้าคุณสนุกกับเกมนี้ได้โปรด ติดตามตอนต่อไปด้วยนะ อะไรอย่างเงี้ย สนุกนะ แต่ว่าผลโหวตตอนต่อๆไปมันไม่ค่อยสนุกอะจะเอามาเล่นหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยคิดก่อนแล้วกันนะ ดูจากผลตอบรับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ไปถึงสัก100วิวเนี่ยก็ อาจจะมีตอนต่อไปนะจ๊ะ นั้นเดี๋ยวเรามาดูอีกฉากจบหนึ่ง ถ้าเราไปหยิบขวานลงมาก่อนใช่ไหม จากนั้นเราขึ้นมาแต่เราจะเข้าห้องนี้แหละ ถ้าเรามีขวานเราจะสู้มันได้หรือเปล่า มาดูกันจ้า เอาล่ะทุกคนตอนนี้แอดเก็บขวานมาแล้วดูว่าถ้าเรามีขวาน เอ้ยมีขวานถ้าอะไรกันล่ะค้อนต่างหากล่ะ ถ้าเรามีค้อนเนี่ย และเราตัดสินใจเข้าห้องนี้ มันจะมีการต่อสู้กันเกิดขึ้นไหม แต่ถ้าดูจากที่มันเขียนว่า1/1 1/2 กับ2/2อ่ะ แสดงว่าการจบมันมีแค่2แบบ ถ้าเราเดินไปก็ตายอยู่ดีหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกัน อ้าว หยิบค้อนก็คือบังคับเลยวิ่งให้เรารอดเลย อ่ะแล้วมันจะเปิดประตูเปิดหน้าต่างให้กูทำไมล่ะกูทุบบานไหนก็ได้ปะ หรือต้องทุบบานนี้บานเดียวบานนี้ได้ปะ อ๋อโอเคนั่นไม่เป็นไรตัดข้ามไปที่อีกหน้าต่างล็อบบี้กันเลยจ้ะ โอเคทุกคนก็จบกันไปที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะสำหรับเกม Stories to Tell Greyville Stay นะจ๊ะเป็นเกมที่เล่นง่ายๆเข้าใจง่ายๆเนื้อเรื่องง่ายๆแต่ระทึกใจมากโดยเฉพาะจังหวะที่อีก <laughs> จะบอกว่าฆาตกรนี่ก็พีคนะแต่ว่าคนที่พีคกว่าคือใครรู้ป่ะมัน jump scare กู2ครั้งค่ะให้ทายใคร อะไรเนี่ย นักสืบไงโอ้โหนักสืบมึงคือแบบน่ากลัวมากมาโผล่ทุกหน้าประตูถึงเราจะพอคาดเดาได้บ้างนะจ๊ะแต่เราก็ไม่คิดว่ามันจะมาเร็วหรือจังหวะทำนองที่มันดังขนาดนั้นอยู่ดีอะมันทำใจไม่ทันทุกคนแต่ว่าก็หวังว่าทุกคนจะบันเทิงกันนะจ๊ะถ้าทุกคนบันเทิงเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะจ๊ะแล้วก็ถ้าชอบช่องแอดนะจ๊ะก็อย่าลืมไปดูคลิปอื่นๆกันด้วยมีคลิปสนุกอีกมากมายแบบนี้อย่างแน่นอนนั่นเองนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้นะก็ขอตัว say bye ไปก่อนนะบ๊ายบาย